กระเทียม ทำให้ผมเป็นมะเร็ง ตับครับ สวัสดีครับทุกคน ผมนายแพทย์ปาณัสม์ โชติรัตน์ ผมทำงานในห้องฉุกเฉินมากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ กระเทียมเป็นพิษเหรอ ฟังดูเหมือนเรื่องไร้สาระใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ พี่น้องทุกท่าน ถ้าคุณฟังสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ คุณจะสะท้านกระดูกสันหลังเลยล่ะครับ กระเทียมที่คุณเชื่อว่ามีประโยชน์และกินอยู่ทุกวันนี้ อาจกำลังทำลายตับของคุณอย่างช้าๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ และที่น่ากลัวกว่านั้น มันอาจนำไปสู่โรคสมองเสื่อมด้วยนะครับ ปีที่แล้วเพียงปีเดียว มีคนไข้ถึง สี่สิบเจ็ด คนที่ถูกส่งตัวเข้ามาที่โรงพยาบาลของผมเพราะกระเทียมครับ สี่สิบเจ็ด คนเลยนะครับ คุณป้าอายุ เจ็ดสิบสาม ปี กินกระเทียมดองวันละ สิบ กลีบ สุดท้ายตับพังล้มป่วยหนัก คุณลุงอายุ หกสิบแปด ปี แช่กระเทียมสดในน้ำผึ้งกินทุกวัน สุดท้ายเบาหวานแย่ลง น้ำตาลในเลือดพุ่งไปถึง สี่ร้อย เลยนะครับ คุณป้าอีกคนอายุ เจ็ดสิบ ปี กินกระเทียมที่มีราแค่นิดเดียว ถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับระยะเริ่มต้น ทุกคนที่ฟังอยู่ครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นนะ กระเทียมในตู้เย็นของคุณตอนนี้ คุณเก็บแบบนี้อยู่หรือเปล่า คุณกินแบบนี้อยู่หรือเปล่า คนทั้งโลกบอกว่า กระเทียมดีต่อสุขภาพเสมอ แต่นี่คือความเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิงครับ กระเทียมขึ้นอยู่กับวิธีกินนะครับ กินถูกก็เป็นยา กินผิดก็เป็นพิษ น่าเสียดายที่ เก้าในสิบ คนกินกระเทียม ในทางที่ทำให้เป็นพิษอยู่เลยครับ ทุกคนครับ ที่คุณคลิกเข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ กดติดตามช่องของผมเลยตอนนี้ และส่งคลิปนี้ให้คนที่คุณรักทุกคน เพื่อที่เราจะช่วยชีวิตคนได้มากขึ้น ถ้าคุณไม่รู้เรื่องที่ผมจะบอกใน ห้า นาทีข้างหน้านี้ คุณจะกินพิษไปตลอดชีวิต โดยที่คิดว่ามันดีต่อสุขภาพนะครับ เอาละครับ เริ่มกันเลย ผมจะบอกความจริงที่น่ากลัว เกี่ยวกับกระเทียมให้ฟัง ทุกคนคงรู้ดีอยู่แล้วว่ากระเทียมเป็นหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดในโลก ป้องกันมะเร็ง ทำให้หลอดเลือดสะอาด ป้องกันไม่ให้ป่วย แม้กระทั่งป้องกันโรคสมองเสื่อม ถูกต้องครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพจริงๆ แต่ผมจะบอกความจริงที่น่ากลัวที่ผมเห็นมาตลอด สามสิบ ปีในโรงพยาบาล นั่นก็คือ กระเทียมนี่แหละ ถ้ากินผิดวิธี บางครั้งกลายเป็นพิษร้ายแรงได้เลย ก่อนอื่นผมจะอธิบายข้อดีของกระเทียม ให้เข้าใจกันชัดๆก่อนนะครับ ในกระเทียมมีสารที่ชื่อว่าอะลิซิน คุณเคยได้ยินไหมครับ สารอะลิซินนี้ทำประโยชน์ดีมากในร่างกายของเรานะครับ ประการแรกป้องกันมะเร็งได้แรงมาก โดยเฉพาะมะเร็งกระเพาะ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ มีงานวิจัยเยอะมากที่พิสูจน์แล้วจริงๆนะครับ ในพื้นที่ที่คนกินกระเทียมเยอะ มีคนเป็นมะเร็งน้อยกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ ประการที่สองทำให้หลอดเลือดสะอาด กระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอลเลวและควบคุมความดันโลหิต โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจตายที่คนอายุมากกว่ากลัวกัน กระเทียมช่วยป้องกันได้ดีมากเลยครับ ประการที่สามคือเสริมภูมิคุ้มกัน กระเทียมฆ่าไวรัสและเชื้อโรคได้ยอดเยี่ยมมาก ไม่ว่าจะหวัดหรือโรคติดเชื้อต่างๆ ร่างกายของเราจะแข็งแรงขึ้น แต่นี่แหละครับ ข้อดีทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณกินถูกวิธีเท่านั้นนะครับ ใน ห้า ปีที่ผ่านมา ผมพบคนไข้มามากมายที่กินกระเทียมผิดวิธี กลับทำให้สุขภาพแย่ลงไปอีก ค่าตับสูงขึ้น ปวดท้อง แม้กระทั่งภูมิแพ้ โดยเฉพาะคุณลุงอายุ หกสิบห้า ปีที่ผมจำได้ดี เป็นความดันสูง พอได้ยินว่ากระเทียมดีต่อความดัน เลยกินทุกวันแบบพิเศษ สุดท้ายความดันแย่ลงไปอีก ถูกส่งห้องฉุกเฉินเลยครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ ตัวกระเทียมไม่ได้เลวนะ ปัญหาอยู่ที่อาหารที่กินด้วย และวิธีการทำอาหารครับ สารอะลิซินในกระเทียมเป็นสารที่ไม่เสถียรมากนะครับ เมื่อพบกับอาหารบางอย่าง หรือทำอาหารผิดวิธี มันอาจกลายเป็นสารพิษได้ คุณรู้ไหมครับ เช่น ถ้ากินกระเทียมกับน้ำตาลจำนวนมาก อะลิซินที่ป้องกันมะเร็งจะหายไปหมด ยิ่งไปกว่านั้น มันยังทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเบาหวานแย่ลงได้เลย และถ้ากระเทียมมีรา แม้แค่นิดเดียวจะมีสารพิษชื่อว่าอะฟลาท็อกซินเกิดขึ้น องค์การอนามัยโลกจัดว่าเป็นสารก่อมะเร็ง อันดับต้นๆโจมตีตับโดยตรง ทำให้เป็นมะเร็งตับได้เลย นี่คือสองหน้าของกระเทียมครับ กินถูกก็เป็นยาบำรุง กินผิดก็เป็นพิษ ตอนนี้ผมจะบอกวิธีกินกระเทียมที่อันตราย สาม แบบ ที่คุณต้องหยุดทันทีครับ ถ้าคุณกินแบบนี้อยู่ หยุดเลย วันนี้นะครับติดตามดูกันไปเลย อันดับแรกกระเทียมดอง หลายคนชอบกินกระเทียมดอง โดยเฉพาะแบบรสหวานกระเทียมก็กินอร่อยด้วย ดูดีนะครับ แต่นี่แหละคือกับดักอันตรายที่สุดเลย น้ำตาลที่ใส่ตอนทำกระเทียมดองนี่เป็นปัญหาใหญ่ครับ เมื่ออะลิซินในกระเทียมพบกับน้ำตาลเยอะๆ เกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้คุณสมบัติป้องกันมะเร็งหายไปเลย ร้ายกว่านั้น สารที่เกิดขึ้นทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงทันทีครับ ปีที่แล้วมีคุณป้าอายุ หกสิบแปด ปีมาหาผม เบาหวานแย่ลงอย่างกระทันหัน ตรวจดูแล้วพบว่าเพราะกระเทียมดองหวานที่กินทุกวัน คุณป้าบอกว่าได้ยินว่ากระเทียมดีเลยกินวันละ สิบ กลีบเลยครับ ยังมีปัญหาอีกนะครับ น้ำส้มสายชู เกลือ และสารเจือปนต่างๆ ที่ใช้ทำกระเทียมดองไม่แค่ทำลายสารดีๆ ในกระเทียม ยังทำให้กินโซเดียมมากเกินไป เป็นความดันสูงได้ด้วยครับ อันดับสอง ขนมปังกระเทียม หลายคนชอบกินขนมปังกระเทียมโดยเฉพาะแบบที่ใส่เนยกับกระเทียมเยอะๆ หอมอร่อยจนหยุดไม่ได้เลย แต่นี่คือการผสมที่แย่ที่สุดแล้วครับ เมื่อแป้งขาวกับกระเทียมมาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น รู้ไหมครับ ประการแรก น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงมาก สารเผ็ดของกระเทียมช่วยย่อยอาหารทำให้คาร์โบไฮเดรตดูดซึมเข้าร่างกายเร็วขึ้น นี่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงทันที กดดันตับอ่อนเสี่ยงเป็นเบาหวานสูงขึ้นเลยครับ และยังสร้างไขมันในตับอีกด้วย เมื่อไขมันเลวในเนย คาร์โบไฮเดรตในขนมปังและกระเทียม มาเจอกันตับจะสร้างไขมันเพิ่มขึ้นเร็วมาก ผมเคยตรวจพบคุณลุงอายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่ชอบกินขนมปังกระเทียมเป็นตับอักเสบจากไขมันเลยครับ นอกจากนี้ยังทำให้ติดกลูเตนได้ง่ายด้วย สารพิเศษในกระเทียมทำให้ร่างกายต้องการกลูเตนมากขึ้น อยากกินขนมปังหรือเส้นมากขึ้นไปอีกครับ อันดับสาม กระเทียมเน่า นี่อันตรายที่สุดแล้วครับ หลายคนคิดว่าเน่าแค่นิดหน่อย ตัดส่วนที่เน่าทิ้งแล้วกินส่วนที่ดีก็พอ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ เมื่อกระเทียมมีราจะมีสารพิษชื่ออะฟลาท็อกซินเกิดขึ้น องค์การอนามัยโลกจัดว่าเป็นสารก่อมะเร็งอันดับหนึ่ง โจมตีตับโดยตรง ทำให้เป็นมะเร็งตับเลยครับ น่ากลัวกว่านั้น สารพิษนี้กระจายไปในส่วนที่ดูปกติด้วย แม้ข้างนอกดูดี แต่ข้างในมีพิษแล้วก็ได้ครับ และพิษนี้ทนความร้อนได้ด้วย ต้มยังไง ผัดยังไง พิษก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ผมเคยพบกรณีที่น่ากลัวมากนะครับ คุณลุงอายุ เจ็ดสิบ ปีมาตรวจ เพราะค่าตับผิดปกติ ตรวจละเอียดพบก้อนในตับ หาสาเหตุแล้วพบว่ามาจากการกินกระเทียมที่มีรา คุณลุงเสียดายของเลยเก็บแต่ส่วนที่ดีกินครับ ทุกคนครับ หยุดวิธีกินที่อันตรายเหล่านี้เถอะ แค่นี้สุขภาพของคุณก็ดีขึ้นเยอะแล้ว ตอนนี้ผมจะบอกวิธีกินกระเทียมที่ถูกต้อง ให้กลายเป็นยาบำรุงจริงๆ น่าตื่นเต้นมากเลยครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกเรื่องอันตรายของกระเทียม ตอนนี้จะบอกวิธีทำให้กระเทียมเป็นยาบำรุงแท้ๆครับ ถ้าทำตามวิธีนี้ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์เลย จำไว้ทั้ง สาม แบบนะครับ อันดับแรก กระเทียมกับน้ำผึ้ง คุณเคยลองกินกระเทียมกับน้ำผึ้งไหมครับ หลายคนถามว่ามันอร่อยเหรอ ไม่ใช่แค่อร่อย แต่ผลลัพธ์น่าทึ่งมากครับ เมื่ออะลิซินในกระเทียมพบกับเอนไซม์ธรรมชาติในน้ำผึ้ง จะเกิดสารพิเศษชื่อว่าอะลิไทอามีนขึ้นมา สารนี้ดูดซึมเข้าร่างกายได้มากกว่ากินกระเทียม หรือน้ำผึ้ง แยกกันถึง สาม เท่าเลยล่ะครับ ประโยชน์เฉพาะก็คือแก้อ่อนเพลียได้ดีมาก คนสูงอายุหลายคนเมื่อบ่ายก็อ่อนเพลีย แต่ถ้ากินกระเทียมน้ำผึ้งอาการดีขึ้นเห็นได้ชัดเลย คนไข้ของผมหลายคนบอกว่าช่วงบ่ายก็ยังแข็งแรงได้ครับ และยังเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีมาก สารฆ่าเชื้อในน้ำผึ้งกับอะลิซินรวมพลังกัน ทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรงมาก โดยเฉพาะฤดูการเปลี่ยน ป้องกันหวัดได้ดีมากครับ นอกจากนี้ยังดีต่อหัวใจและหลอดเลือดด้วย ถ้ากินกระเทียมน้ำผึ้งสม่ำเสมอ คอเลสเตอรอลดีขึ้น ความดันเลือดคงที่ คุณป้าอายุ เจ็ดสิบหก ปีกินกระเทียมน้ำผึ้ง สาม เดือน ลดยาความดันได้เลยครับ อันดับสอง กระเทียมนึ่ง หลายคนคิดว่ากระเทียมต้องกินสดถึงจะมีคุณค่า นี่ถูกแค่ครึ่งเดียวครับ จริงอยู่ที่กระเทียมสดมีอะลิซินเยอะ แต่ถ้านึ่งกระเทียมพอดีจะเกิดสาร S แอลิลซิสเตอีนขึ้นมา ซึ่งป้องกันมะเร็งได้แรงกว่ามากครับ สารนี้แทบไม่มีในกระเทียมสด มีแค่ในกระเทียมที่หมักหรือนึ่งเท่านั้นครับ ตามงานวิจัย ถ้านึ่งกระเทียม สิบห้า นาทีฤทธิ์ทัศน์ป้องกันมะเร็งเพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่าเลย โดยเฉพาะมะเร็งกระเพาะและลำไส้ใหญ่ ยอดเยี่ยมมากครับ และกระเทียมนึ่งไม่ระคายกระเพาะ คนที่กระเพาะอ่อนแอกินกระเทียมสดแล้วแสบ กระเทียมนึ่งเหมาะมากเลยครับ วิธีที่ผมแนะนำคือเอากระเทียมไปนึ่ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจะหวาน และสารดีๆยังอยู่ครบครับ อันดับสาม น้ำกระเทียม น้ำกระเทียมคือสารอาหารทั้งหมดในกระเทียมที่เข้มข้น แต่ไม่ใช่น้ำกระเทียมที่ขายตามร้านนะครับ ผมหมายถึงน้ำกระเทียมสดที่ทำเองที่บ้าน น้ำกระเทียมสดมีสารต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบสูงมาก กินนิดหน่อยก็ได้ผลเยอะแล้ว โดยเฉพาะปกป้องหัวใจและหลอดเลือด ช่วยให้หลอดเลือดอายุยังยาวอยู่ตลอดครับ และสารกำมะถันในน้ำกระเทียมยังช่วยล้างพิษของตับด้วย เมื่ออายุมากขึ้นตับทำงานน้อยลง น้ำกระเทียมช่วยเสริมได้ครับ วิธีที่ผมแนะนำคือเอากระเทียมสด สามถึงสี่ กลีบบดผสมน้ำดื่ม แต่อย่ากินตอนท้องว่างนะครับ กินหลังอาหาร สามสิบ นาทีดีที่สุดครับ ทุกคนครับ ถ้ากินกระเทียมแบบถูกวิธีแบบนี้ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งจริงๆ ตอนนี้ผมจะสอนทำกระเทียมน้ำผึ้งที่ดีที่สุดแบบละเอียด ลองทำตามดูนะครับ วิธีนี้ผมยืนยันจากประสบการณ์ สามสิบ ปี ปลอดภัยและดีที่สุดแล้วครับ เตรียมวัตถุดิบให้ถูกต้องก่อนนะครับ กระเทียมต้องใช้กระเทียมไทยนะ เลือกที่ปอกแล้วไม่มีรอยแผล ไม่เปลี่ยนสี สุขภาพดี น้ำผึ้ง ใช้น้ำผึ้งธรรมชาติ ไม่มีน้ำตาลเจือปน เลือกน้ำผึ้งบริสุทธิ์นะครับ ปอกเปลือกกระเทียมทีละกลีบ แล้วล้างน้ำเย็นให้สะอาด ถ้ามีส่วนเน่าแม้นิดเดียวต้องทิ้งเลยนะครับ อย่าเสียดาย เพราะกระเทียมเน่าอันตรายมากจริงๆ ล้างแล้วเช็ดน้ำให้แห้งสนิทด้วยผ้าครัว ถ้ามีน้ำเหลือจะเกิดราได้ครับ เอากระเทียมที่เตรียมแล้วไปนึ่ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ เพราะสาร S อะลิลซิสเตอีนจะเกิดขึ้นตอนนี้ นึ่งสั้นเกินไปจะไม่ได้ผล นึ่งนานเกินไปสารดีๆจะเสีย ต้องพอดี สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ กระเทียมสุกดีจะเสียบตักข้างๆ นุ่มแต่ยังคงรูปร่างไม่แตกครับ ปล่อยให้กระเทียมเย็นสนิท ถ้าร้อนๆไปผสมน้ำผึ้ง เอนไซม์ดีๆในน้ำผึ้งจะเสียประมาณ สามสิบ นาทีก็พอครับเมื่อกระเทียมเย็นแล้วใส่ขวดแก้วสะอาดเทน้ำผึ้งจนท่วมกระเทียมหมด อัตราส่วนกระเทียมกับน้ำผึ้งประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า พอดีครับเคยาขวดเบาๆให้น้ำผึ้งซึมเข้าไปทั่วแต่อย่าเคยาแรงไปกระเทียมจะแตกครับปิดฝาให้สนิทวางไว้ในบ้านประมาณหนึ่ง อาทิตย์ช่วงนี้กระเทียมกับน้ำผึ้งจะผสมกันสารดีๆอย่างอะลิไทอามีนจะเกิดขึ้นครับหลังจากหนึ่งอาทิตย์ เอาเข้าตู้เย็นเก็บได้ประมาณหกเดือนเลยครับ กินตอนเช้าท้องว่างกระเทียมหนึ่ง สองถึงสามกลีบกับน้ำผึ้ง หนึ่งช้อนชา ตอนเย็นกินเท่ากันก็ยิ่งดี รวมแล้ว หกถึงเก้า กลีบต่อวันพอดีครับ ครั้งแรกอาจแสบท้องให้กินหลังอาหาร สามสิบ นาทีพอชินก็กินท้องว่างได้ครับสำหรับคนที่กินยาความดัน หรือยาละลายลิ่มเลือดต้องปรึกษาหมอก่อนนะครับเพราะกระเทียมอาจเพิ่มฤทธิ์ยา และถ้าจะผ่าตัดหยุดกิน สองสัปดาห์ก่อนนะครับกระเทียมทำให้เลือดเหลวได้อาจมีเลือดออกมาครับทุกคนครับกินกระเทียมน้ำผึ้งแบบนี้สม่ำเสมอจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งจริงๆแต่ต้องเก็บให้ถูกวิธีด้วยนะ มิฉะนั้นจะกลายเป็นพิษได้ ตอนนี้ผมจะบอกวิธีเก็บที่ถูกต้องให้ฟังครับทุกคนครับกระเทียมแม้ดีแค่ไหนถ้าเก็บผิดวิธีก็กลายเป็นพิษได้นะ จริงๆนะครับคนไข้ของผมหลายคนเก็บผิดวิธีจนสุขภาพพัง กระเทียมมีน้ำและน้ำตาลเยอะเกิดราง่ายมากครับโดยเฉพาะประเทศไทยที่ชื้นต้องระวังให้มาก ราจะแทรกเข้าไปข้างในก่อนที่เราจะเห็นด้วยซ้ำข้างนอกดูดีแต่ข้างในมีพิษแล้วก็ได้ครับหลายคนคิดว่าตัดส่วนราทิ้งแล้วกินส่วนดีก็พอ นี่อันตรายมากจริงๆครับเพราะอะฟลาท็อกซินแทรกไปทั่วแล้วแม้ตาจะไม่เห็นน่ากลัวกว่านั้น พิษนี่ทนความร้อนได้ต้มยังไงผัดยังไงพิษก็ยังอยู่ โจมตีตับเราโดยตรงครับผมเคยพบคุณป้าอายุเจ็ดสิบสี่ปีเสียดายของ เลยเก็บแต่ส่วนดีของกระเทียมที่มีรากินสุดท้ายปวดท้องมาห้องฉุกเฉินตรวจเจอตับอักเสบเฉียบพลัน โชคดีที่เจอเร็วไม่อย่างอันตรายมากครับแล้วต้องเก็บกระเทียมยังไงดีล่ะครับผมทดลองมาสามสิบปี จะบอกวิธีที่ดีที่สุดให้ครับพอซื้อกระเทียมมาตรวจทีละกลีบเลยที่เน่าต้องทิ้ง อย่าเสียดายถ้าสงสัยนิดเดียวทิ้งเลยดีกว่าครับ ใช้ผ้าครัวห่อกระเทียมทีละกลีบจะช่วยควบคุมความชื้นลดการเกิดรามากเลย ผ้าครัวดูดความชื้นแถมยังระบายอากาศได้ด้วยครับเก็บในกล่องปิดสนิทแต่ใส่ซิลิก้าเจลด้วย ไม่ต้องปิดสนิทเกินไป ควรมีช่องระบายอากาศนิดหน่อย ซิลิก้าเจลใช้ที่อยู่ในถุงขนมหรือสาหร่ายก็ได้ครับเก็บในตู้เย็นช่องผักเก็บเย็นปลอดภัยกว่าเก็บห้องเยอะ อุณหภูมิต่ำทำให้ราเจริญช้าลงมากครับสัปดาห์ละครั้งต้องตรวจกระเทียมนะครับ ตรวจอะไรบ้างล่ะถ้ากระเทียมเหลืองหรือมีจุดดำ ทิ้งทันที โดยเฉพาะโคนที่ดำ คือสัญญาณราเริ่มต้นแล้วครับถ้ากลิ่นผิดจากปกติเป็นสัญญาณอันตรายโดยเฉพาะกลิ่นหวานหรือเหม็นเน่าทิ้งเลยครับถ้าจับแล้วนิ่มหรือเหนียวเน่าแล้ว กระเทียมดีต้องแข็งและตึงครับถ้าต้องการปอกไว้ล่วงหน้าเพื่อความสะดวกต้องระวังมากขึ้นนะครับกระเทียมปอกแล้วใส่กล่องปิดสนิทเก็บเย็นแต่ต้องใช้ภายในสามวันเท่านั้นและให้ปูผ้าครัวข้างล่างวางกระเทียมแล้วคลุมผ้าครัวข้างบนอีกช่วยควบคุมความชื้นได้ดีครับถ้าต้องการเก็บนานแช่แข็งก็ได้ครับปอกเปลือกแล้วห่อทีละกลีบ เอาเข้าช่องแช่แข็งเก็บได้หกเดือนเลย เอามาใช้ไม่ต้องละลายเอาลงทำอาหารเลยครับภาชนะแก้วหรือสแตนเลสดีกว่าพลาสติก เพราะพลาสติกอาจทำปฏิกิริยากับสารกำมะถันในกระเทียมเกิดสารพิษได้ครับและภาชนะต้องล้างน้ำร้อนฆ่าเชื้อสม่ำเสมอ แล้วให้แห้งสนิทก่อนใช้ ถ้าชื้นจะเกิดราได้เลยครับทุกคนครับทำตามวิธีเก็บที่ถูกต้องนี้จะป้องกันอันตรายจากกระเทียมได้ทั้งหมด เก็บกระเทียมที่ดีให้ปลอดภัย ใช้เป็นยาบำรุงร่างกายเรา สุดท้าย ผมจะพูดถึงเรื่องกระเทียมกับการป้องกันสมองเสื่อมให้ฟังครับทุกคนครับสุดท้ายนี้ผมจะบอกเรื่องสำคัญมากคือกระเทียมป้องกันสมองเสื่อมได้ยังไงครับมาเช็คสมองกันง่ายๆนะ ตอนนี้ผมจะพูดคำสามคำจำไว้นะครับแอปเปิลดินสอนาฬิกา จำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะถามอีกทีตอนนี้จะอธิบายว่ากระเทียมปกป้องสมองเรายังไง สารกำมะถันในกระเทียมขยายหลอดเลือดสมองทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้นเมื่อสมองได้ออกซิเจนและสารอาหารเพียงพอเซลล์สมองจะแข็งแรง สารต้านอนุมูลอิสระในกระเทียมกำจัดอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์สมองช่วยชะลอความเสื่อมของสมองและปกป้องการรับรู้ครับกระเทียมยับยั้งการสลายของอะซิทิลโคลีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่สำคัญต่อความจำและการเรียนรู้ในผู้ป่วยสมองเสื่อมสารนี้จะลดลงเยอะมากครับตอนนี้เรา ลองเช็ค คำ สามคำที่ผมบอกไว้กันนะครับแอปเปิลดินสอนาฬิกา จำได้หมดไหมครับถ้าจำได้หมดสมองคุณทำงานได้ดีมากเลยครับทุกคนครับ วันนี้คุณได้เรียนรู้เรื่องสำคัญมากจากคลิปนี้แล้ว ตอนนี้เหลือแค่ลงมือทำ วันนี้เลยนะครับไปตรวจกระเทียมในบ้านที่เน่าต้องทิ้ง อย่าเสียดาย แล้วทำกระเทียมน้ำผึ้งตามที่บอก ลองกินสักหนึ่งสัปดาห์ คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ ใครที่ทำกระเทียมน้ำผึ้งกินแล้ว มาเล่าในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เปลี่ยนแปลงยังไง ดียังไง บอกกันได้ จะเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากเลยครับ ทุกคนครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามด้วยนะครับ และส่งคลิปนี้ให้คนที่คุณรัก โดยเฉพาะพ่อแม่ พี่น้อง สุขภาพดีในวัยชรา เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้แล้ว ใช้วิธีกินกระเทียมที่ถูกต้องที่เรียนรู้วันนี้ ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพดี จนอายุ หนึ่งร้อย ปีเลยนะครับ คลิปหน้าผมจะบอกเรื่องอาหารอื่นๆที่กินกับกระเทียมแล้วได้ผลยอดเยี่ยม โดยเฉพาะวิธีทำให้หลอดเลือดอายุน้อยลง ยี่สิบ ปีจะเปิดเผยความลับให้ฟัง รอติดตามนะครับ สุดท้าย เรื่องสำคัญที่ต้องบอกครับ คลิปวันนี้ทำเพื่อให้ความรู้เรื่องสุขภาพ แต่ไม่สามารถทดแทนการพบแพทย์หรือคำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้นะครับ นอกจากนี้ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน วิธีเดียวกันผลลัพธ์อาจต่างกันได้ ดังนั้นข้อมูลในคลิปวันนี้เนี่ยใช้อ้างอิงนะครับ การปฏิบัติทั้งหมดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเอง ผลที่ตามมาก็เป็นความรับผิดชอบของคุณเองด้วยครับ ทุกคนครับ สุขภาพดีไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่ถ้ามีความรู้ที่ถูกต้องและทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะมีสุขภาพดีในวัยชราอย่างแน่นอน ขอให้การเปลี่ยนแปลงสู่สุขภาพดีของคุณ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ